สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่นงอีกแล้วนะคะ ในกระชากวัย channel นะคะ วันนี้พี่นงจะมาพูดภาษาเหนือแล้วก็ทำอาหารนะคะ วันนี้พี่นงจะมีเมนูคั่วผักบุ้งใส่น้ำห่านะเจ้า พอดีพี่นงได้ผักบุ้งมานะเจ้า นี่เจ้าเปิ่นเอามาขายให้ตีบ้านมัดละสิบบาทเจ้า เป็นเหมือนผักบุ้งแค่นนะเจ้า ผัดใส่น้ำห่าลำนะ พี่น้องเคยกินตั้งสมัยเป็นละอ่อนละเจ้า พี่น้องจะพัดสักสองมัดนี่นะเจ้า ก็จะได้จานใหญ่ๆเลยนะเจ้า ลองมาดูนะเจ้า ลองมากอยพอว่าพี่น้องจะพัดอย่างใดนะเจ้า นี่นะเจ้า พี่น้องก็จะใจมีดนะเจ้า ตัดเอากระยอดตั้งปลายมันเจ้า แล้วก็เอาใบมันเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเด็ดด้วยมือเนี่ย มันเป็นยางนะเจ้า เล็บจะดำเจ้า นี่เจ้า ล้างมาเสร็จแล้วเจ้า แล้วพี่น้องก็จะล้างกระเทียมแล้วก็เอาใส่ถุงนี่นะเจ้า เพื่อที่เราจะทุบ แล้วก็เอาไว้ อ่า ได้ละค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องก็จะเอาหอมค่ะ หอมหัวใหญ่นะเจ้า เอาครึ่งซีกเดียวก็พอ อันนี้ล้างสะอาดแล้วเจ้า หอมขาวซีกเดียว เจ้า นี่เนาะ ใส่พริก ใส่พริกหนุ่มนะเจ้า สามเม็ด สามแก่น เขาเรียกว่าคั่วผักบุ้ง คั่วผักบุ้งใส่น้ำห่าเจ้า ใส่พริกหนุ่ม ใส่หอมหัวใหญ่ อร่อยเจ้า ใส่สุกละ เดี๋ยวใส่ผงนัวน้อยหนึ่ง เหลือน้อยเดียวแล้วเจ้า หมดละนิดเดียวเอง อุ๊ย โอเค สุกแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งใส่น้ำห่าเจ้า ชิมละเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า เดี๋ยวปี้นงก็จะตักใส่จานนะเจ้า แล้วเราก็จะมีพริก พริกทอดนะเจ้า พริกทอด เอาไว้กับ พริกทอด เอาไว้กับนะเจ้า นี่เจ้า พี่นงชวนชิมเจ้า
วันนี้
สำหรับวันนี้ มื้อนี้นะเจ้า มื้อเที่ยง วันที่กักตั๋วอยู่บ้านโคโรนา หรือว่าไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดเจ้า ไว้โอกาสหน้าปี้นงจะมาทำอาหารหื้อดูแหมเน่อเจ้า วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า